Masterkool Air Purifier ประสบการณ์ใหม่ของอากาศบริสุทธิ์ เครื่องฟอกอากาศ Masterkool รุ่น MTK AP06 เหมาะสำหรับพื้นที่กว้าง 100 ตารางเมตร มีอัตราการส่งอากาศบริสุทธิ์สูงถึง 800 ลูกบาศก์เมตรต่อชั่วโมง ด้วยระบบกรองอากาศและฆ่าเชื้อโรคประสิทธิภาพสูง 4 ขั้นตอน ทั้งไอออน UV HEPA และ Active Carbon สามารถกรองฝุ่นละออง เส้นผม ขนสัตว์ เกสรดอกไม้ สารก่อภูมิแพ้ ไปจนถึงกรองสารพิษขนาด 0.3 ไมครอนได้สูงถึง 99.9% สามารถฆ่าเชื้อโรค ทำลายเชื้อแบคทีเรีย เชื้อไวรัส ยับยั้งการเจริญเติบโตของเชื้อรา ยีสต์ รวมถึงช่วยดูดซับไอระเหยของสารเคมี และกำจัดกลิ่นไม่พึงประสงค์ เครื่องฟอกอากาศ Masterkool รุ่น MTK AP06 มาพร้อมกับไฟแสดงระดับคุณภาพอากาศ มีจอ LED ระบบสัมผัส แสดงผลค่า PM 2.5 และอัตราการไหลเวียนของอากาศ สามารถปรับความแรงลมได้สูงสุด 4 ระดับ พร้อมระบบ AI อัจฉริยะ ปรับการทำงานตามสภาพอากาศอัตโนมัติ มีระบบชายล็อกป้องกันเด็กเล่น ช่วยให้คุณรู้สึกสบายได้มากขึ้น ด้วยโหมดการทำความชื้นระบบอัลตราโซนิก มีโหมดประหยัดพลังงาน ไม่รบกวนการนอนหลับด้วยโหมดพักผ่อน พร้อมตั้งเวลาปิดเครื่องได้สูงสุด 12 ชั่วโมง มีระบบแจ้งเตือนการเปลี่ยนแผ่นกรอง และควบคุมด้วยรีโมทคอนโทรลได้ Masterkool Air Purifier ประสบการณ์ใหม่ของอากาศบริสุทธิ์